ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็อยู่กับผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Point Blank กันอีกเช่นเคยนะครับกับ part ที่ 2 แล้วนั่นเองนะฮะหรือตอน 2 นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ยศอะไรวะ ลืม <laughs> นะครับก็ยศขึ้นมาแล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับปืนก็ได้มาเยอะเลยนะครับเพราะว่ายศมันก็อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ แฟลชอันเนี้ยเขาเรียกว่าระเบิดแฟลชนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดใช้ก่อนเลยแล้วกันเนาะนะฮะแล้วก็ส่วน item ต่างๆนะครับผมก็เปิดใช้ไปแล้ว นี่นะครับโอ้ยมีหน้ากากหมีแพนด้ามาด้วยนะครับได้ฟรีนะครับโอเคเดี๋ยวก็หมดนะฮะเดี๋ยวเราเล่นด่าน snipe อีกดีกว่านะครับโอเคมาเดี๋ยวเราหาด่าน snipe ก่อนนะครับ ถ้าเสียงเกมมันดังไปนี่ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวหาด่าน snipe ก่อนเฮ้ยมีด่านเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นเฮลิคอปเตอร์ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเดี๋ยวมันเป็นปืน snipe นะฮะเอาปืนนี้ดีกว่ามา จอยเลยนะครับ รอสักครู่รอสักครู่นะฮะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาเล่นกับผมนะครับใครอยากมาเล่นกับผมนะฮะก็ add การีน่ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้ description นั่นเองนะครับเดี๋ยว เอา <laughs> นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเสียงมันน่าจะดังไปสัก25แล้วกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเร็วๆโอเคแป๊บหนึ่งเสียง ประมาณ25แล้วกันเนาะนะครับ โอเคมาเรามาลุยกันเลยพอดีผมถนัดฝั่งซ้ายนะครับปืนนะฮะก็เลยต้องเอาฝั่งนี้ปึ๊บเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาเด้มาเด้ เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนี่ เราไม่ยิงฮอครับเราไม่เน้นฮอนะด่านนี้ผมไม่เล่นฮอนะเพราะว่าอยากให้เพื่อนนะครับเล่นฮอมากกว่านะฮะยิงฮอนะครับเราจะเป็นคนยิง คนที่จะเข้ามานั่นเองนะครับไม่ให้มันยิงฮอของเรานะครับ หายไปไหนโอ้ยจะ มาดิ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  โอ้โห เดี๋ยวมันมา2ตัวเลย นะครับยิงดิยิงดิ แม่งอยู่ข้างบน2ตัวนะครับเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปใหม่ก่อน เอาระเบิดแฟลชไปก่อน ไหนไหนไหนนี่หัวแตกหัวแตก มา เชียเอ๋ตรงนี้ไม่มีใคร เสียงเหมือนเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยเสียงมันอยู่ตรงนี้แน่เลย ไหนวะ เดี๋ยวนะ นั่นไงนั่นไง เย่ฝั่งใครชนะวะ ฝั่งมันใช่ไหมโอเคตอนนี้น่าจะประมาณสัก9รอบนะครับ9รอบเนาะยิงฮอประมาณ9รอบอ่ะตอนนี้ผมอยู่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องโดดลงมาอึ๊บเนี่ย เอาระเบิดไปกัน แล้วก็ตามด้วยแฟลชนั่นเองนะครับระเบิดแฟลช วิ่ง นี่วิ่งกันไปเลย <coughs> โอ้ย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 ใครยิงใครยิง เฮ้ยเดี๋ยว โปแน่เลยนะครับ ทำไมมันยิงแป๊บเดียวเอง <laughs> ผมนี่งงเลย มา ด่านนี้ผมไม่ค่อยเน้นฮอนะครับอยากยิงคนมากกว่านะฮะ โอเคปึ๊บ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  ดูดินี่ไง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  นี่ไงมาดิมาดิ โอ้โห รู้เรื่องนะครับรู้เรื่องเลยนะฮะ อย่างนี้ต้องออก <laughs> นี่ครับคือแบบว่าโปรเยอะมากนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะแอดมินนี่แบบ GM นี่ไม่ค่อยจัดการเลยนะฮะ อันนี้มันด่าอะไรวะเดี๋ยวนะผมขอเอ้ยเดี๋ยวนะห้องเมื่อกี้เห็นมันชื่อห้อง ห้องนี้ไม่โปร ห้องนี้ไม่โปรอะเดนะฮะแต่คนอื่นอะโปร <laughs> นะครับเดี๋ยวด่านสไน มีไม่กี่ด่านเอง ลักวินนะครับลักวินลักวิน <laughs> เดี๋ยว เราหาด่านก่อนนะครับ <coughs> Supply base supply ไม่เอาอะไม่เอา เดี๋ยวผมหาห้องก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหาห้องก่อนนะ มาแล้วนะครับตอนนี้เราได้ห้องแล้วนะครับเป็นด่านตึกนะครับสองฝั่งกันเลยนะฮะเล่นด่าน snipe นั่นเองนะครับเพราะว่า snipe นี่ผมชอบนะครับชอบพอสมควรนะฮะ พวกปืนกลนี่ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ แต่ปืนกลนี่แบบต้องแรงหน่อยเนาะ โอเคมาต้องแบบเป็นคิดนิดนึงนะครับมาโผล่มาโผล่มา นี่เรามีระเบิดแฟลชนะฮะเราส่งแฟลชไปก่อนนี่ มาเด้มาเด้ <laughs> มาเด้มาเด้โปเหรอโปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นก่อน มีใครตามมาไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยด้านหลัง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 หัวแตกหัวแตก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหนไหนเอ้ยยิงดิยิงดิ เอ้ย เดี๋ยว เรารีบขึ้นก่อน โอเค เติมกระสุนแป๊บ เอา อีกแล้วโอ้โหโปรโคตรเยอะนะครับ รู้เรื่อง ตายตายอย่างนี้ต้องออก เบื่อโปรมากนะครับมาตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นด่านสไนนั่นเองนะฮะด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับพูดง่ายๆคือเพิ่งเล่นนั่นเนี่ยเข้ามาครั้งแรกนะครับโอ้โหแมปสวยมากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวข้างบนอะไรแวบๆเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน มาเห็นแวบๆข้างบน นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงอุ้ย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 เอาระเบิดไปกินก่อนแล้วก็ตามด้วยระเบิดแฟดนี่ นี่มา อุ้ยอุ้ยโอ้โหเยอะแม่งมาเยอะแม่งมาเยอะ อ้าวยืนเฉยเหรอยืน เอาหัวแตกเอาหัวแตก นี่ยิงข้างบนก่อน มาเดี๋ยวมันต้องมาโผล่ตรงนี้แหละนั่นไงนั่นไงอึ๊บอึ๊บ ไหนมาเด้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแล้ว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  อุ้ยอุ้ยโอ้โหดีก่อนดีก่อน เฮ้ยไม่มันตามมามัน <laughs> โอ้ย มีดแหม จัดการไม่ได้เพื่อนนั่นแหละเอา2 รุม 1 <laughs> เจอมีดหมอปรับเฮ้ยเดี๋ยวอะไรแบบตกใจนึกว่าบาเลตนะฮะบาเลตอะไรจะมา โอเค โอ้มันโหดเว้ยนี่เอาระเบิดไปกิน นะครับมานี่ได้สักหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้กัน เฮ้ยนั่นไงไงเฮ้ยมันมาแล้วมันเอ้ย ปาบ ปาบปาบ ปาบเขาให้ ปาบ ปาบอุ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้เดี๋ยวมีด <laughs> ผมรู้สึกว่านี่ผมไม่ค่อยถนัดแล้วนะครับมือซ้ายเอามือขวาดีกว่าเดี๋ยวนะ มือขวาดีกว่านะครับเมื่อก่อนนี้ถนัดมากนะครับมือขวา โอเคนะฮะใครจะเป็นมือขวาผมนี่ติดต่อมาเลย <laughs> นะครับล้อเล่นโอเคปาระเบิดไปแล้วนะครับ โอ้ยไม่โดนเลย โอ้เสียของเฮ้ยระเบิดระเบิด เดี๋ยววันนี้เอาดิเอาไงเอาไงมาเซมาเซ มาเซ อ้าวหวัดดีอะไรโอ้ย ขี่ มีดหมอมีดหมอ <coughs> 63ครับ63นะตอนนี้ผม63มาใหม่มาใหม่เดี๋ยวเราขึ้นบนกันนะครับเมื่อกี้มันทำผมไว้นะฮะเราต้องไปจัดการข้างบนก่อน นี่อุ้ยมันออกมามันออกมามันออกมา มันออกมายิงไม่โดนเลยไปไหนแล้วโอ้ตาย อุ้ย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 ผมไม่ได้ เอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันติดประตูโอ้โหเลือดเหลือหนึ่งตายแล้วโอ้โห เดี๋ยวโอ้มา นี่นี่นี่ นี่ยืนทำละจ๊ะ อ้าวไปไหนแล้วออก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 ไปไหนแล้วโอ้โห ยิงมันดิยิงมันยิงมันนั่นแหละ มันชอบลุมนะครับมันชอบลุม โอเคอึ๊บอึ๊บหลบไปจะมายืนขวางดิเอา อ้าวอ้าวหวัดดีหวัดดี หวัดดีทำละจ้าทำละจ้าอ้าวยืนเฉย นะครับยืนเฉยอ้าวอ้าวยืนเฉยอ้าว อ้าวล่วงอ้าวล่วงเอง ตาย เอ้ยเอ้ย <laughs> อยู่ๆก็เลยอยากล่วงอยากล่วงเหรออ้าวล่วง <laughs> ล่วงเองบ้างเลย เฮ้ยมาดิมาดิอุ้ย เดี๋ยวมันจะโหดเกินไปแล้วมันจะโหดเกินไปแล้วเดี๋ยวก่อน10-5นะครับยังถือว่ายังไม่โอเคนะฮะมาใหม่ มาใหม่มาใหม่ อุ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไงเดี๋ยว อุ้ย เฮ้ยระเบิดแฟลช โอ้ what the fuck เดี๋ยวก่อน มันอยู่ข้างบนว้ยไม่เห็นเหรอน่ะเดี๋ยว ไปเราขึ้นบนกันต่อนะครับ อึบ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 ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง แต่อุ้ยอุ้ยใครยิงวะใครยิง โอ้โห อะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนสักตัวเลย โอ้ <coughs> ตายตายตายด่านบางด่านบางทีผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับเอาเป็นว่าด่านบางด่านผมก็ไม่ค่อยถนัดเนาะ นะนี่ก็ขออภัยกันด้วย อะไรใครแวบๆ อะไรจะปาระเบิดเหรอ โอ้ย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 หลบไว้ปาระเบิดควันนี่ไปทางนี้กว่าบุกถามเลยอุ้ยโปมองไอ้ซาดรู้ดีว่ะแม่งกระโดดลงมาฟันเลยอ่ะ นี่นี่ รู้ดีเกินไปแล้วนี่มันมาแล้ว มันมาแล้วโผล่มาดิโผล่มานี่โผล่มา นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่เก็บเรียบเก็บเรียบ นี่มาเด้มาเด้ มันต้องตั้งใจหน่อยมันต้องตั้งใจหน่อยจะเล่นอะไร นี่ โอ้เอา อะไรปาระเบิดมาเหรอโอ้โหระเบิดอยู่ตรงหน้าเลย ให้ตายเถอะ เร็วๆเร็วๆเวลาจะหมดแล้วไว้เหลืออีก2 นาทีเอง เดี๋ยว เอาระเบิดแฟลชเอ้ยข้างบนข้างบน นี่เรียบร้อยเอาระเบิดไปเกณฑ์เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี นี่เห็นเล่นมีดเล่นมั่ง นะฮะ นี่เฮ้ยเอ้ยจะ ว่าไงว่าไง ว่าไงเดี๋ยวเติมกระสุนก่อน มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้โอ้โห ตั้งลงแป๊บหนึ่งตายเลย <coughs> เร็ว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 ฝั่งเราจะชนะแล้วนะครับฝั่งเราจะชนะแล้วนะฮะ เอาระเบิดแฟลชไปเกน เย่ แล้วก็วิ่งแล้วก็ตามด้วยอ่ะระเบิด ไอ้มันอยู่งั้นมันอยู่งั้น โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ก่อนหนีก่อน นี่นี่ นี่มาเด้ มาเด้ โอ้โห เล่นมีด น่าจะมีมีดคู่นะครับมันต้องมีมีดคู่นะฮะ <coughs> เอาระเบิดแฟลชแกนเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง เดี๋ยวมาเด้ <laughs> เอ้ยมาเด้ นี่ เอาระเบิดไปแกน เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับ <coughs> หวังว่ามันคงไม่กระโดดมาฟันนะนี่ไงนี่ไง เย้ชนะแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมหัวร้อนมากนะฮะเจอโปรบ่อยมากๆเลยนะครับหัวร้อนชิบหายนะครับเอาเป็นว่าสำหรับ part หน้าจะเป็น Minecraft แล้วกันนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูบ๊ายบายแล้วกันจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ